กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบสวัสดีกันยามเย็นครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ครับผมครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้อง ที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สูตรนี้เป็นสูตร2ตัวล่างนะฮะสูตรล่าง2ตัวมา1ตัวนะครับ สูตรเราก็ใช้หลักพันนะครับบวกหลักร้อยบนนะครับบวก 10 ท้ายครั้งที่1บวก3คงที่ครับผมครับ <coughs> I love you ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์นะครับ ก็ขอฝากพี่น้องช่วยกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่าง ไว้อีกสักช่องนะครับเอาไว้ดูเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นนะครับซึ่งผมไม่ใช่อาจารย์ครับ ผมก็เป็นเพียงนักแสวงโชคคนหนึ่งที่ชอบคำนวณตัวเลขนะครับ เข้างวดแรกนะครับ คืออันนี้ ไปกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวคือผม ขออธิบายทีหลังนะครับ งวดนี้คำนวณได้47นะฮะ เลขที่ออกก็คือ40นะครับ ตัวเลขที่เข้านะฮะก็คือเลข4นะครับ แล้วงวดต่อมานะครับคำนวณได้47นะครับเลขที่ออกก็คือ46นะครับ เลขที่เข้าก็คือเลข4ครับผม งวดต่อมาคำนวณได้8กับ2นะครับ เลขที่ออกก็คือ8 4ครับผมครับ เลขที่เข้าก็คือเลข8นะครับ งวดต่อมานะครับ คำนวณได้70นะครับ เลขที่ออกก็คือ70ครับผม <coughs> ก็ งวดนี้นะครับก็เข้ามาทั้ง2ตัวนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้1กับ4นะครับ เลขที่ออกก็คือ1 9ครับผม ตัวเลขที่เข้าก็คือเลข1ครับผม เป็นสูตรไม่ปักหลักนะครับ แต่ส่วนมากนะครับเขาจะเข้าหลัก10นะฮะ งวดต่อมาคำนวณได้1 4ครับผมครับเลขที่ออกก็คือ1 5ครับผม ตัวเลขที่เข้าก็คือเลข1ครับ <coughs> ขออภัยครับ งวดต่อมาคำนวณได้4กับ7นะครับ4กับ7เลขที่ออกก็คือ9 7นะครับ สูตรไม่ปักหลักนะครับ ส่วนมากเขาจะเข้าที่หลัก10นะครับแต่งวดนี้เข้าที่ หลักหน่วยนะครับ ตัวเลขที่เข้าก็คือเลข7นะครับ งวดต่อมาคำนวณได้3กับ6นะครับ3กับ6เลขที่ออกก็คือ <coughs> เลขที่ออกก็คือ3 9นะครับผม ตัวเลขที่เข้าก็คือเลข3ครับ ครับผม แล้วงวดที่จะถึงนี้นะครับ สูตรเราใช้ <coughs> I love you สูตรเราใช้ หลักพันนะครับหลักพันก็คือเลข4นะครับ เลข4นะครับ บวกด้วย หลักร้อย บวกด้วยหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบน ก็คือ เลข6ครับผม บวกด้วย <coughs> 10ท้ายครั้งที่1นะครับบวกด้วย10ท้ายครั้งที่1นะครับ10ท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1ก็คือเลข5นะครับ นะครับ แล้วก็บวกนะครับ งวดวันที่1มีนานะครับผม 4บวก6เท่ากับ10 10บวก5เท่ากับ15ครับผม5บวก3 5บวก3เท่ากับ8นะครับ นี่ขนาดผมเขียนไว้ตั้งเยอะตั้งยังเป็น6นาทีกว่านะครับ <coughs> ก็ รอ ลุ้นผลนะครับพรุ่งนี้ จะมาไหมนะครับ เข้ามาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8เข้ามาแล้ว8งวดนะครับ เข้ามาแล้ว8งวดครับผม แล้วงวดประจำวันที่1มีนานะฮะ5กับ8พี่น้องก็ ใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับเนาะ นี่ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมครับ เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติ ของตัวเลขเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ผมเป็นช่องใหม่ช่องเล็กๆนะครับก็ฝากพี่น้อง ช่วยติดตามช่องสัญญาไก่ย่างให้ด้วยนะครับ เอาไว้เทียบกับอาจารย์ท่านอื่นครับผมครับซึ่งผม ไม่ใช่อาจารย์ผมเรียกตัวเองว่านักแสวงโชคผมชอบซื้อลอตเตอรี่นะฮะ กราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ